นี่แล้วการทำงานเราอุตส่าห์ไว้วางใจความไว้วางใจมันเป็นยังไง
เดี๋ยวช่างช่างช่างเก่งเป็นไรสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เออมันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นนั่นเหรอ
เออแล้ว
เฮียก็ดูสิว่ามันเป็นยังไง
ทำไม
นี่นะ การฉีดโฟมใช่ไหม
อ่า
นู่นของเฮียบอมเขาเป็นยังไงดูความแตกต่าง
อ่า อ่า อ่าอ่า
เฮียบอมเนี่ยนะครับก็อย่างที่ว่าของเขาเป็นอุปกรณ์พ่นถัง
อือฮึ
โดยตรงเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ยิงทุ่นโดยตรงก็เลยไม่มีปัญหาในเรื่องของการทำงานส่วนตัวนั้นใช้อุปกรณ์ผิดประเภท
ครับ ผมมาเสียน้อยเสียยาก
เสียมากเสียโคตรง่าย
เสียโคตรง่ายวันนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับนะอยากให้ทุกคนนะได้รับนะสิ่งดีๆสิ่งดีๆตรงนี้มันมีครับแต่เจอหรือเปล่านั้นต้องรอติดตามตอนต่อไปครับ